จริงๆมันเพิ่งเริ่มครับมันเพิ่งเริ่มครับแต่ว่า เอาจริงๆผมก็ ก็รู้สึกรู้สึกมานานแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลยไปปรึกษาคุณหนุ่มกรรชัยครับ ว่า
เขาเป็นพ่อลูกกัน
ปรึกษาว่าพี่หนุ่มครับ
เด็กอะไร
ทำยังไงดีครับผมว่า ผมพยายามทำให้เขาเห็นแล้วว่าผมชอบเขาแต่ว่าเขาไม่เห็นผมสักที
เขินกว่าใบเฟิร์นก็กูเนี่ยแหละ
ผมมองโอเคได้ครับก็ คือจริงๆที่ผ่านมามันคือเพื่อนจริงๆแหละครับตลอด สี่ห้า ปีที่เราอยู่ด้วยกันมาทุกคำพูดที่ที่มันออกมาเนี่ยก็เป็นตามนั้นจริงๆ
ตั้งแต่เล่นหนัง
จริงๆแต่ น่าจะหลังกลับจากมิลานแหละมั้งครับที่เราเราเรามาคิดได้อยู่ดีก็คิดขึ้นมาเฉยเลยว่า เออจริงๆความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่มันมันดีมากเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าเออ มันเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษมากๆที่มันหาไม่ไหนหาไม่ได้ที่ไหนบนโลกนี้ก็เลยรู้สึกว่า อยากให้คนนี้อยู่ในชีวิตผมแล้วก็อยากให้ผู้จัดการเขาเนี่ยอยู่ในชีวิตผมแบบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยพอพอพี่หนุ่มพูดอย่างนั้นผมก็เลยต้องรีบยกสายโทรหาใบเฟิร์นเลย ว่า ใบทำอะไรอยู่ก็บอกเขาไปเลยครับบอกไปเลยครับ
บอกว่าอะไรคะ
อ่าบอกว่า ผมชอบเขานะครับ แต่ก่อนอื่นคือต้องขอบคุณพี่หนุ่มเพราะว่าเป็นพี่ชายที่น่ารักของผมทำหน้าที่แบบที่ปรึกษาทุกอย่างที่ดีมาตลอดแล้วก็ แกเป็นคนที่แบบน่ารักและหวังดีกับทุกคนจริงๆไม่ใช่แค่ผม ขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยมากๆเลยแล้วก็คือความรู้สึกจริง
ไม่มีข่าวไม่มีข่าว
ๆมันก็มันก็พูดยากคือพิเศษตลอดสี่ห้าปีมันก็
คุยกับคนนอกวงการมา
มีความหวังดีมีความจริงใจต่อกันซึ่งทุกอย่างที่เราพูดมาหลายๆคนก็คงได้เห็นจะเป็นเป็นเป็นแบบนั้น
อ๋อมีข่าววงในเหรอ
เป็นอะไรผมไม่มั่นใจแต่ว่าตอนนี้ผม ผมชอบเขาครับแล้วผมก็ให้เขารู้แล้วว่า ผมข้ามเส้นความเป็นเพื่อนเขาครับผมตามนั้นครับผมใช่ครับผม
ทำไงอะ
จริงๆนะครับไม่ได้ใช้สมองเลยครับใช้ความรู้สึกล้วนๆ มัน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 เกิดขึ้น
ตอนนี้มีหลายใบไม่เป็นใบอะไรดีสาวๆสวยๆทั้งสี่คนนะคะมีหนุ่มแบบ เบลน้องนายอะเขามาพูดขนาดนี้ถ้าเรา เป็นสาวคนนั้นเราจะรู้สึกยังไง
รับเลยนะเรารับเลย
ไม่คิดมากเลย
ไม่ไม่มีไม่
Say yes ทันที
ทุกคนต้อง say yes
เออทุกคน say yes อยู่แล้ว
ประเด็นคือว่ารู้สึกว่าเหมือนสังคมสมัยเนี้ยผู้หญิงแบบค่อยๆมีความสามารถเทียบเท่าผู้ชายมากขึ้นอ่ะมันทำให้ผู้ชายอ่ะกล้าแสดงออกที่ว่าจะชอบผู้หญิงคนหนึ่งแบบแมนๆอ่ะน้อยลงนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์มา
น้องนาย อันนี้คือน้องนายโทรมา
น้องนายโทรมา
นายอะไรคะ
ส่งส่งพิซซ่า
อาจจะไม่ได้มองเหมือนที่คนอื่นมองเออบอกรู้สึกว่าการที่มีคลิปอย่างเงี้ยออกมาอย่างเงี้ยมันทำให้ผู้หญิงทั้งประเทศมีความแบบมีความสุข
ใช่
น้องนะจะไม่ต้องแบบมาเอ้ยเนี่ยถ้าเป็นเราเราจะเอาไหมบอกไม่ตอนนี้ผู้หญิงทุกคนต่อให้ไม่ใช่ใบเฟิร์นก็มีความสุข
happy ใช่ไม่แล้วมันดูแบบชีวิต่มีความหวังแบบว่าผู้ชายแบบนี้มันมีจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช จริง
ผู้ชายอ่ะที่เป็นแบบนี้เรารู้สึกว่าถ้าให้เกียรติผู้หญิง เพราะว่าพูดออกสื่ออ่ะขนาดนี้เลยน้องน่ารักจริง
อ่าเอาเป็นว่าขอให้เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ
ให้เราได้จิ้นกันยาวๆนะฮะ เอาใจช่วย
ค่ะ
ใช่กำลังใจให้สองคน
จากใบเฟิร์นหนึ่งสองสามและสี่
เป็นกำลังใจให้ทั้ง เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนค่ะ
เย้ กินข้าวดีกว่าไปดีกว่า
หิวไป
กินข้าว